จากเด็กหนุ่ม ผู้ที่ต้องหาเงินมาใช้หนี้ให้พ่อ สู่ส่วนหนึ่งของหน่วยนักล่าปีศาจ ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับช่อง TA Kung อยู่กับผมเติ้ลครับผม วันนี้ก็มาแล้วครับผมกับประวัติของเดนจินะฮะ จากที่ผมเปิดโหวตไปนะครับ ก็คะแนนก็เยอะอยู่นะฮะ เดนจิได้ที่หนึ่งไปนะครับผม แล้วก็ เอ่อ เคียวน่าจะได้ที่สองไหม คือตอนนี้ผมไม่เห็นนะพวกคน คือตอนที่ผมมาพากย์เนี่ยผมไม่เห็น โอเค ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะ ผมว่าผมจะเปิดหน้าแล้ว ไม่ปิดแม่งแล้ว <laughs> ปิดมันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะทุกคน โอเค ถ้างั้นก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม ไปเลย ทางด้านรูปร่างทางกายภาพของเดนจินะครับผมก็จะเป็นเด็กหนุ่มธรรมดานะครับผม มีผมสีบลอนด์ แล้วก็รูปร่างลักษณะก็เป็นเหมือนคนที่เหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม เหมือนไม่ได้รับสารอาหารเหมือนทุย เหมือนไม่ได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่นะครับ มีรูปร่างหน้าตาที่อ่อนเพลียมากๆ นี่คือในร่างที่ยังไม่ได้รวมร่างกับโปจิตะนะครับ แล้วก็มีการเสียตาข้างขวาไปนะครับ จนสุดท้ายแล้วเดนจิก็เลยได้ทำพันธสัญญากับโปจิตะนะครับ โดยโปจิตะหรือปีศาจเลื่อยยนต์เนี่ยก็จะมอบหัวใจให้นะครับผม ทำให้เดนจิในร่างไฮบริดเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือได้ตากลับคืนมานะครับผม แล้วก็มีเอ่อเหมือนสายสตาร์ทเลื่อยยนต์ที่กลางหน้าอกด้วยนะครับ เวลาที่เดนจิปลด trigger ที่ตรงกลางหน้าอกก็จะเปลี่ยนฟอร์มกลายเป็นฟอร์มของปีศาจเลื่อยยนต์หรือว่า chainsawman นั่นเองนะครับผม ซึ่งลักษณะของเดนจิในร่าง chainsawman นั้นนะครับ ก็จะเหมือนมนุษย์ปกตินี่แหละครับที่ใส่ชุดของทางการนะครับ แต่มีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาสามอย่างเลยก็คือ หนึ่ง เลื่อยตรงแขนนะครับ สอง ก็คือเลื่อยบนหัวนะครับ แล้วก็รูปร่างของหัวที่เหมือนกับ chainsaw หรือว่าเลื่อยยนต์นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากปีศาจเลื่อยยนต์หรือว่าโปจิตะก็คือตรงตานะครับผมจะมีเหมือนซี่ลูกกรงนะฮะที่เห็นดวงตาได้ชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งของโปจิตะจะไม่มีนะครับ จะเป็นเหมือนแผ่นกระจกใสๆเฉยๆนะครับผม มาดูกันที่เรื่องนิสัยของเดนจิกันเลยนะครับผม ซึ่งนิสัยของเดนจิเนี่ยมันก็จะเป็นไอเด็กเวรคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เคยดูนะ ก็จะว่า เอ๊ะไปว่ามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าคือจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่คำหยาบคายอะไรหรอกครับสำหรับไอเด็กคนนี้นะครับ เพราะว่าความฝันของมันนะคะความฝันของเดนจิน่ะมันใฝ่ฝันแต่เรื่องนมนมอย่างเดียวเลยนะครับผม แล้วก็การมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเดนจินะครับ เดนจิเป็นลูกกำพร้านะครับ เพราะว่าพ่อนะครับที่ไปติดหนี้ยากุซ่าเนี่ยก็เลยฆ่าตัวตายนะครับ เดนจิก็เลยต้องทำงานหาเงินนะฮะ ซึ่งตอนนั้นโปจิตะก็เข้ามาพอดีนะฮะทำให้เดนจิกับโปจิตะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ผมทำให้เขาสองคนเนี่ยผูกพันกันนะฮะสำหรับอีเวนท์ที่เดนจิได้เข้าร่วมนะครับผมก็จะมีปีศาจซอมบี้ ปีศาจค้างคาว ปีศาจนิรันดร์ ปีศาจคาตานะ ปีศาจระเบิด แล้วก็นักฆ่าจากทั่วโลก หรือว่ารวมไฮบริดนั่นเองครับ